สวัสดีครับวันนี้ก็มาลอยกระทงกันนะครับผม คนเยอะมากนะครับที่มีใครอยู่แถวไหนบ้างเอ่ยนะครับ เอฟ ซี เราทุกคนนะครับ มีใครอยู่ มีใครอยู่แถวนี้บ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เอฟ ซี เรามีใครมีใครมาลอยกระทงแถวอ่าวัดพญาสุเรนบ้างนะครับมีใครมาอยู่ที่บ้างนะครับผม มีใคร มาลอยกระทงแถว วัดพญาสุเรนนะครับถนนวัดพญาสุเรนครับผม นี่นะครับ คนเยอะมากครับผม
ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจ ให้กับผู้พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอบคุณค่ะ
คนเยอะมาก นี่นะครับผมวันนี้ก็มาเที่ยวลอยกระทงกันนะครับสวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี เราทุกคนนะครับว่ามีใครอยู่แถวนี้บ้างนะครับสวยงามพระรามเจ็ดครับผมสวยงามพระรามเจ็ดนะครับ
ก็จะได้มีโชค
สวยงามพระรามแปดครับผม
นะครับเรามี
วันนี้เรามาขอมา
โอ้โหตรงแถวพระรามแปดพระรามเก้านี่ครับพี่
พระแม่คงคาครบแล้ว
เข้ามาถนนคูปอนถนนรามอินทราอย่างนี้ก็
ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติของเราที่เสียชีวิตไปแล้วหรือยัง
อ้โห ไม่ได้เลยนะครับ
นะดอกไม้สวรรค์
ก็รถติดนะครับ
เรามีให้แล้วนะโยมนะ
เมื่อกี้
เดินทาง
เสียบดอกไม้สวรรค์เลยอุทิศ
ไม่ได้นั่งรถเข้ามาเลยนะครับ
บุญกุศล
ได้ลอยกระทง
ให้กับญาติของเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไป
รถติด แล้วก็ อ่ารถรถเข้าไม่ได้นะครับ
นะเสียบดอกไม้สวรรค์อุทิศ
องค์หลวงปู่ทวดหรือที่ไหน
รถเข้าไม่ได้ครับผม
ส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านได้เลยนะ
หลาย
อ่าแล้วก็
โยมนะ
เลื่อยได้เลื่อนเอานะครับเลื่อนได้นะครับผม
ท่านจะได้รับบุญกุศล
เขาเรียกว่าเพิ่งเริ่ม
มีแต่
โดยตรง
มาก็
คนเลื่อนทั้งนั้นเลยนะครับ
เลยนะโชคนี้กำลังรับใหม่
ไปนอน
รถติดมาก
นะ
ไม่เป็นไรครับทยอยทยอยกันมาอย่างน้อยลดความแออัด
เรา จะได้ไปเราไม่รู้ว่าจะได้มาวัดเมื่อไหร่เพราะเราการงาน
นะครับลดความแออัดเดินทางมาถึงแล้ว
หรือว่าครอบครัวเราที่จะต้องดูแล
ก็มีจุดลอยกระทงอยู่สองจุดนะครับจุดแรกเดินตรงไปที่ท่าน้ำ
นะอยู่บ้าน วันนี้จะมาไปปีแล้วที่เรา
ตรงตลาดน้ำบึงพญาก็ยังมีของกินของใช้ของขายอยู่นะครับ
ได้มาทำ เป็น
ตรงไปเลยนะฮะที่ศาลท่านพระยาสุเรนผู้สร้างวัดนะปู่พระยาสุเรนผู้สร้างวัดแห่งนี้
สาธุสาธุ
นะครับอีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นด้านข้างองค์หลวงปู่ทวดนะครับก็จะมีท่าน้ำมีเรือท่าน้ำอยู่ตรงนั้นท่านก็เดินผ่านไปลอยกระทงตรงนั้นได้นะครับมอบให้กับถวายให้กับพระพุทธเจ้า
เลื่อนช้าๆนะครับผมเลื่อนช้าๆนะครับไม่ต้องเลื่อน
นะครับก็ ลอยกระทงเพื่อที่จะอะไรก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆนะฮะก็เป็น แต่ละท้องที่ก็จะเรียกแตกต่างกันออกไป โอ้แสดงว่าของกินนี่อร่อย นะครับ ถือโอกาสนี้ นำความเป็นสิริมงคลใส่ตัวท่านกราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือจะกราบไหว้ท่านพระยาสุเรนผู้สร้างวัดพระยาสุเรนแห่งนี้กราบไหว้องค์หลวงปู่ทวดนะครับที่ทางวัดพระยาสุเรนได้จัดสร้างขึ้นองค์ใหญ่ที่สุดในคุณมหา
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับวันนี้เรามา
คุณสุภา
เที่ยวกระทงกันตรงนี้คนเยอะมากครับผม
คุณมาที ไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้าในทางของวัดสูงมี
บริการ เมื่อกี้ จะเข้าถึง ที่เราลอยกระทงกันมันเยอะมาก
สูงสามสูงสีไล่ยาวไป
ครับ
มีพญานาคตนหนึ่งนะฮะด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแปลงกายเป็นมนุษย์นะฮะเพื่อจะมาบวชในพุทธศาสนาสมัยก่อนที่ การบวชไม่ได้ง่ายนะเอพิธีสังฆทานนะครับพอบวชเสร็จปุ๊บก็โอ้กลายเป็นนาคขึ้นมา พันรอบเจดีย์ก็ตกใจ